What's in my bag เปิดให้ดูว่าอันนี้คือของข้าวคนเดียวกัน UV ของ Uniqlo นะคะ หายแน่นอนสวยมากข้าวบอกเลยทุกคนมันจะเป็นแบบพวกอุปกรณ์ IT สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ คลิปนี้เขาพูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ส่วนกลางของคอนโดของหอเพื่อนนะคะ คือวันนี้คือข้าวมีนัดทำโปรเจกต์กับเพื่อนที่หอเพื่อนก็เลยเนื่องแบบมีโอกาสละก็เลยว่าจะมา What's in my bag เปิดให้ดูว่าชีวิตนักศึกษาในช่วงที่ทำโปรเจกต์แล้วก็ทำงานกลุ่มเนี่ยเขาพกอะไรกันบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างแต่จริงๆไม่ใช่นักศึกษาทุกคนนะอันนี้คือของข้าวคนเดียวกระเป๋าที่ข้าวใช้นะคะอันนี้ เป็น Anello สีม่วงพาสเทลนะคะเขาไม่มั่นใจว่ามันคือรุ่นอะไรอะแต่มันเป็นแบบสีม่วงๆแบบเนี้ยทุกคนเห็นปะ น่ารักปะเนี่ยเป็นแบบเนี้ย ใบใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยเทียบกับตัวข้าวคือใบค่อนข้างใหญ่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในใบนี้มันมีอะไรบ้างนะคะข้าวพกอะไรมาทำงานบ้างมาค่ะอย่างแรกยิ่งใหญ่อลังการมาก ไม่มีไม่ได้นะคะนั่นก็คือ MacBook นั่นเอง MacBook นะคะเขาใช้เป็น MacBook Pro 2020 หรือ 2019 นะไม่มั่นใจ something นะคะก็ MacBook เนี่ยเขาก็จะใช้มาทำงานต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าโปรเจกต์ที่เขาทำอ่ะมันจะต้องมี pitching deck ก็คือแบบคล้ายๆสไลด์แต่ว่าอาจจะ advance กว่านิดนึงประมาณนั้นนะคะก็ต้องเอา MacBook นะคะมาทำงานอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยแล้วก็บวกกับที่ว่าเพื่อนเขาอ่ะใช้ MacBook กันด้วยเวลาส่งงานอะไรกันก็จะส่งผ่าน AirDrop มันก็จะง่ายนะคะ อันนี้ผ่านไปนะต่อมาเป็นกระเป๋าทุกคนน่าจะคุ้นกระเป๋าใบนี้แล้วนะเพราะว่าข้าวเคยเอาออกคลิปเมื่อปีที่แล้วมั้งจะไม่ได้อันนี้นะคะข้าวก็ใส่เป็น iPad มาเพราะว่า iPad ข้าวไม่มีกระเป๋าใส่ไม่มีเคสใส่ก็เลยใส่เป็นกระเป๋ามาก่อนนี่ iPad ของข้าวนะคะอันนี้เป็นรุ่นGen 6นะคะเป็น iPad รุ่นแรกที่เขาทำออกมาในราคานักศึกษาเลยแล้วก็ทำคู่ออกมากับปากกา Gen 1นั่นก็คืออันนี้ ในส่วนของ iPad เนี่ยก็คือข้าวจะไว้จดงานต่างๆนะคะ something ที่แบบว่าไว้ list งานที่แบบเราต้องทำว่าโปรเจกต์เนี้ยเราทำเสร็จหรือยังขั้นตอนนี้เราทำเสร็จหรือยังอะไรประมาณนี้ก็จะตรวจงานใน iPad นะคะเพราะว่าข้าวอาจจะเขียนจะ list ทุกอย่างไว้ใน iPad หมดเลยเนาะเนี่ยข้าวก็จะ list ทุกอย่าง list งานทุกอย่างไว้ในนี้นะคะแล้วก็เอามาดูทีละงานว่าตอนนี้เราทำถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่กำลังมองหา iPad นะคะไว้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้นะคะที่ U Store by spvi เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่นะลดราคาอยู่นะคะรู้สึกว่าจะเป็น iPad Air มั้ง Air 3 กับiPad Gen 7 เนาะเริ่มต้นที่ 14,200 บาทนะคะใครสนใจก็ลองไปดูได้ที่ U Store by spvi ทุกสาขาเลยตามมหาลัยตัวเองก็ได้นะคะใช้สิทธินักศึกษากันนะเขามีสิทธินักศึกษาให้นะคะผ่อนได้ด้วยนะเขาก็เป็น Ambassador ของ U Store อยู่นะคะเดี๋ยวเขามาอัปเดตพวกโปรโมชั่นอะไรบ่อยๆทุกคนก็น่าจะได้รู้โปรโมชั่นของ U Store บ่อยๆนะคะไม่ใช่แค่ iPad นะ MacBook ก็มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่แล้วก็มีสิทธิ์สำหรับนักศึกษาอยู่นะคะนักศึกษาสามารถซื้อได้ในราคาที่ประหยัดขึ้นแล้วก็มีโปรแบบว่าสามารถผ่อนได้ด้วยอันนี้ <laughs> คือแบบข้าวกลัวร้อนด้วยแล้วก็กลัวหนาวด้วยนะคะอันนี้คือเสื้อกัน UV ของ Uniqlo นะคะ ก็ดีนะทุกคนคือแบบมันเป็นเสื้อที่แบบกันหนาวได้แล้วก็กันร้อนได้ ถ้าเราร้อนเราก็หยิบมาใส่คือผ้ามันสบายอะผ้ามันไม่ได้แบบไม่ได้หนา อันนี้ราคา790มั้งน่ารักปะนี่เป็นเสื้อที่ทุกคนแบบถามมาในสตอรี่ IG เยอะมากว่าคือเสื้อของอะไร อันนี้คือเสื้อของ Uniqlo นะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้เป็นเสื้อกัน UV มีหลายสีเลยนะคะชอบสีขาว มาดูอันต่อไป กระเป๋านี้น่ารัก so cute ไหม <laughs> อันนี้เขาซื้อตามพี่นัทอะพี่นัทพีนัทบัตเตอร์ ทุกคนน่าจะรู้จักนะ คือเขาป้ายยาข้าวอันนี้น่ารักมาก เขาก็เลยไปซื้อตามนะคะ ไปใส่ตาม ในนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะเป็นพวกปากกา นี่ก็มีปากกาแค่2แท่งเอง คือเขาไม่ค่อยได้จดอะไรในกระดาษ ส่วนใหญ่จะจดใน iPad มากกว่า เพราะว่าถ้าจดในกระดาษหายแน่นอน แล้วก็มีเป็นลิป ลิปอันนี้เขาไม่มั่นใจว่าคือลิปของอะไร แต่เขาซื้อตามใน Twitter สวยมาก เขาบอกเลยทุกคน มันจะเป็นแบบแดงๆ แล้วก็วาวๆอะ วาวๆมันๆอะ เหมือนปากสุขภาพดีอะ ลองไปหาซื้อดูนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ แล้วก็ขึ้นสีไว้ให้นะ คือเขาไม่รู้จริงๆอะ
เขาซื้อตามแบบบอกพี่พนักงานว่าเอาอันนี้เอาแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็หยิบมาให้เลย ต่อไปนะคะ
อันนี้เป็นกระเป๋าน่ารักไหม ซื้อจาก Shopee นะคะ ในนี้ก็มีพวกอุปกรณ์ไอที พูดอุปกรณ์ไอทีมันแบบตลกปะ ในนี้ก็จะมีพวกที่ชาร์จแบตของ MacBook นะคะ แบตสำรองนะคะ สีเหลืองน่ารักไหม น่ารักเนาะ แบตสำรองสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวที่ต่อ USB กับ MacBook นะคะ แล้วก็มีเป็นที่เสียบเมมนะคะ ไม่มีอะไรในเนี้ย แค่กระเป๋ามันน่ารักเฉยๆ ก็เป็นกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์เขายังใช้ใบเดิมอยู่เลย ยังใช้ของยี่ห้อนี้อยู่เลย ชื่อยี่ห้อว่าอะไรไม่รู้อะ เจอใน IG แล้วมันน่ารักดี มันเป็นลายแบบ
หนังๆแล้วก็เป็นสีชมพูอ่อนๆมากๆแบบแทบจะไม่ชมพูแล้วอะคือเป็นชมพูเนื้อๆอะไรเงี้ย
ก็น่ารักดีนะคะ นี่ ก็ข้างในก็ไม่มีอะไร จริงๆอะ ข้างในไม่มีอะไร มีแค่เนี้ย ดูแบงค์20ดิ <laughs> ไม่มีตังค์ กระเป๋าใส่กล้องที่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ก็เป็นแค่กระเป๋าใส่กล้องปกติ ใส่ชาร์จแบตกล้อง อุปกรณ์เยอะมาก ใส่ชาร์จแบตกล้องนะคะ อันนี้คือใส่ชาร์จแบตกล้อง ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน ต่อไปก็เป็น อันนี้ที่หนีบผม คือช่วงเนี้ยเขาจะชอบพกอันนี้มาก ไม่ว่าจะไปไหนชอบพกอันนี้มาก เพราะว่าคือข้าวอะทำสีผมมา นี่ทุกคนเห็นไหม ข้าวอะย้อมเองนะคะ ย้อมด้านในเองอย่างเงี้ย แล้วแบบปกติแล้วเวลาเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย แต่ก่อนเราจะชอบมัดผมใช่ปะ จะพกยาง แต่เดี๋ยวนี้พอมันมีอันนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันน่ารัก คือเข้าไปดูใน TikTok มาแล้วเขาชอบทำผมแบบคล้ายๆทรงเหมือนจะอาบน้ำอะ แต่ว่าเขาทำออกมาแล้วเกาหลีมากเลยอะ แต่เดี๋ยวดูเขาทำนะ เขาจะทำอย่างเงี้ย
อย่างนี้นะ แล้วก็ม้วน ม้วน ม้วนเสร็จแล้ว ม้วนเสร็จแล้วก็เอาขึ้นปุ๊บ แล้วก็เอาอันนี้มาหนีบปุ๊บปุ๊บแล้วก็ทำให้มันพองๆพองๆอย่างนี้แล้วก็จัดหน้ามาให้มันดีๆหน่อยก็ด้านหลังก็ทำให้มันห้อยๆหน่อยนี่มันก็จะออกมาแบบนี้คือข้าชอบแบบเวลาเหมือนเวลารำคาญผมอะไรเงี้ยก็จะชอบทำแบบนี้นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้
เป็นไง น่ารักปะ คือแบบไม่ได้ทำไปไหนหรอก คือเวลาแบบเราทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบรำคาญผมหรือเรากินข้าวอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบทำแบบนี้แหละ เราทำงานก็ดูแบบสบายขึ้นนิดนึงนิดนึงเนาะ ก็น่ารักดีก็ชอบ แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวต้องดูกัน กระเป๋าด้านหน้านะคะ เจล ไม่ใช่ สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ นี่ของ GQ หวีอันเล็ก เอาไว้แบบหวีหน้าม้า ปึ๊บ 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 แล้วก็มีสายอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ไม่ได้ดู หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้วอะ กระดาษซับหน้ามัน เหมือนกระเป๋าวิเศษเลย มีกับทุกอย่างอะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็น What's in my bag ของข้าวในช่วงนี้นะคะ ก็จะพกของค่อนข้างเยอะหน่อยทั้ง MacBook แล้วก็ iPad เลย เพราะว่าช่วงนี้จะต้องทำงานนะคะ วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Khawwi ด้วยนะคะ วันนี้ข้าวแวะมาเพราะว่าข้าวกลัวทุกคนคิดถึงข้าวนะ จริงๆแบบกลัวทุกคนลืมข้าว โอเค วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย โชว์ผมอีกรอบนึง เห็นปะ เก็บของก่อนนะฮะ ได้เวลาเลิกเรียนแล้ว ได้เวลาเลิกเรียน ช่วยด้วย ช่วยจับกระเป๋าให้หน่อย
ปิดใช่ไหม
Yeah thank you ค่ะ